ชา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 
อะไรอ่ะเพลงอะไร
เพลงชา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 
ลิเกเหรอร้องลิเกเหรอ ร้องลิเกเหรอ
ใช่
โอ้ โห ไม่สบายก็ยังมาโรงเรียนอยู่เนาะ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาเลย
ทำไมอ่ะ
ปีขี้มูก
ไม่อยากไปอ่ะ
ไม่ต้องมาแพร่เชื้อให้เพื่อน
ถ้าไป
บอว่าเห็นมา
ทำไม
มาก็อย่าไปใกล้เพื่อน ตัวเองไม่สบายอยู่
แล้วจะเล่นอะไรอ่ะ
ก็เล่นห่างๆ เพื่อนก็ติดไข้ติดเป็นขี้มูกไม่หาย เมื่อวานยายโทรหาทำไม เมื่อวานยายโทรหาคุณครูทำไม
ไม่รู้
อ๋อยายไม่ได้บอกเหรอ ไม่บอกยายเดี๋ยวนี้เขาเลิกบ่าย 3เขาไม่ได้เลิกบ่าย 2เหมือนแต่ก่อนแล้ว กว่าเพื่อน กว่า น้องจะกลับ ลิน ยิ่งแบบ แม่มารับช้า โอ้ยเหนื่อยจัง รถก็เยอะนาน ผ้าอยู่ไหน
มีโดนัทด้วย
เอาไปกินบ้าน
นั่นแหละคุณครูบอกว่าให้ไปกินบ้าน
ไปกินที่โรงเรียนไหมคุณครูให้กินอยู่โรงเรียนด้วยไหม
ไม่
ให้กินที่บ้านอย่างเดียว
ใช่ ถ้ากินที่โรงเรียนมันจะเปื้อน
อ๋อจะเลอะ
ห้อง
มดตะกัด
จะเปื้อนฮะ
มดตะกัด
ใช่ มดแดง มดคันไฟ มดคันไฟก็ได้ มดดำตัวใหญ่มากไม่เหมือนตัวอื่นก็ได้บาง มันจะกินมันจะกัดก็ได้
ใช่
บางตัวต้องไม่กัดเพราะว่ามันเป็นมด มันเป็นมดดำธรรมดาก็ได้
มดดำธรรมดา วันนี้ทำไมตื่นช้า ครูแม่มุกบอกว่าไฟไฟตื่นทีหลังเพื่อน เลยงอแงใช่ไหม
ใช่
งอแงทำไม
ถ้ามันไม่มีใครรออะ
เอาเขาจะรอทำไมล่ะมัน บ่าย 3แล้วเขาจะกลับบ้านกันแล้ว ทีหลังไม่ต้องงอแงสิตื่นมาแล้วก็เก็บที่นอน แล้วเก็บของ กินไหมนี่ขนมเธอ กินไหม
ครูไปกินบ้านเลย
ทำไมนะ
เราจะกินโดนัท
เอาไว้กินพรุ่งนี้ถ้างั้นน่ะ
ก็ได้
กูไม่กินหรอกมันจะอ้วน กินขนมเยอะไม่ได้มันจะอ้วน อ้วนเหมือนเธอนี่เธอนี่ <laughs> โอ้ยขมแมวมันก็ไม่ผอมหรอก ตัวยังไม่ผอมเลย อะไร จะร้องทำไม เราต้องยอมรับความจริงสิ แล้วเราก็ไปออกกำลังกายนะ
ไม่
แล้วก็ไปออกกำลังกายไปวิ่งเล่นกับเพื่อน งดเนี่ยขนมหวานเนี่ยอย่ากินเยอะ ทำให้อ้วน
เต้าครู เต้าครูให้อ่ะ
ก็รู้อยู่ว่าครูให้ อันกินวันนี้1ชิ้น พรุ่งนี้ตอนเช้ากิน1ชิ้น โอเคไหม
ไม่หนูจะกินให้หมดเลย
โอ้โห แล้วจะกินข้าวได้ไหมล่ะ
ได้
เออ กินขนมโดนัทตั้ง2ชิ้นก็กินข้าวไม่ได้สิ เดี๋ยว แวะเอาน้ำบ้านยายไม่มีน้ำ เอาน้ำให้ยายก่อนนะ มีน้ำกิน ไอ โอ้ยทั้งไอทั้งขี้มูกไปหาหมอเลย ผมบอก ถ้าจะไอขนาดเนี้ยไปหาหมอเลย <sighs> โอ้รถเยอะจัง นี้ขนุนไม่กลับด้วยเหรอ
ไม่
ใครมารับ
ถนนบอกว่าจะกลับกับ คุณครูแม่โอ
อืม
แต่พอแม่มาก็กลับกับแม่นั่นแหละ
อ๋อเขาไปกับแม่เขา อ๋อแม่มารับ เออดีแล้วล่ะแม่มารับ แม่จะได้พาไปซื้อขนม อามากับคุณครูก็ไม่ได้ไปซื้อ เพราะครูจะพากลับบ้านอย่างเดียวเลย ปลาเขียบน้อยหนาสุกยัง
ยาย
โอ้เมื่อไหร่จะสุก ไม่ได้กินไหมเนี่ย
ไม่ให้หรอก
อุ้ยขี้เหนียวขี้เหนียวเอ้ย เขียบก็ไม่ให้กินกินลูกเดียวก็ไม่ได้ อ้าวใครไปทำคอนโซลกูเปื้อนแล้ว
ไม่รู้
ใครทำ
ไม่ได้เหยียบ
ทำไมมันเป็นขาวๆแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้
ดูได้ไง แต่มีแต่ไฟนั่งอยู่ฝั่งนี้ เอา ครูว่าไทยไฟต้องไปหาหมอนะ
ไม่
โอ้ยหายใจก็ไม่ออกเลยขี้มูกเต็มจมูกอยู่ เราเอาน้ำให้ยายก่อน โอ้ อะไรยายปิดประตูอยู่แล้วเหรอ
ไม่ได้ปิด ปิดแค่ข้างเดียว ข้างนี้ไม่ปิด โมเหรอ
อ่ะฝากแตงโมหน่อย เอาไว้ตรงนี้นะ อึบ
เออ
แย่งกัน
ถ้าหนูเหยียบอะทำยังไง
ฮะ
ถ้าหนูเหยียบแตงโมทำยังไง
ไม่เหยียบหรอก จะไปเหยียบทำไมเห็นอยู่ว่ามันเป็นแตงโม เป็นไร หายใจไม่ออก
ไม่
คัดจมูก
ไม่ใช่
อะไรก็ไม่ใช่
หนูใส่เสื้อถูกแล้ว
หืม
ดิใส่เสื้อถูกแล้ว
ใส่เองหรือเปล่า
ใส่เอง
ไม่ได้ให้ครูมุกใส่ให้นะ
ใช่
ดีมาก
เนี่ยหนูให้ป้ายมันไปอยู่ข้างหลัง
ต้อง กินยาลดน้ำมูกเลย
ถ้ามันไม่มีอ่ะ
เอาก็ให้ ยายอีทพาไปอนามัยสิ
ถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เออ ก็อยู่ใกล้ๆไปอนามัย นอนโดนแอร์เนาะมันก็ ไม่หายสักที
บ้านหนูไม่มีแอร์
หมายถึงที่โรงเรียน ไม่ได้หมายถึงที่บ้านหมายถึงที่โรงเรียนที่โรงเรียนเนี่ย เขาเปิดแอร์ ห้องคุณครูก็เปิดเหมือนกัน อืม ละลายเหรอ
ยังไม่ได้ละลาย
ผ้าเลยเช็ดเลย ไม่ไหวแล้ว นั่น โอ้พี่อีทพาไปหาหมอเลย อีทไปขายของไหมวันเนี้ย
ไป
ไปเหรอ มันก็รอเลยอีทกลับมาก่อนแล้วค่อย ไปหาหมอ
แต่ยายเอารถใหญ่ไปนะคะเนี่ย
อ๋อแสดงว่าซ่อมเสร็จแล้ว
ใช่ ไม่อยู่
ใครไม่อยู่
ฮะ
ใครไม่อยู่
เพื่อนยังไม่อยู่
อ๋อเหรอ ยังไม่กลับบ้านหรือเปล่า
น่าจะใช่เขายังเรียนยังไม่เสร็จมั้ง้
โอ ย ดูสิมันนอนขวางทางกันหมดเลย
แล้วตาย
มันชอบนอนขวางทาง ไปยังมันออกไปยัง
ไม่รู้ ขับไปเลย เพราะว่าใต้ท้องรถมันไม่มีล้อ
โอ้ยตัวนี้ก็เหมือนกัน
ฮะ
มันก็ไม่หลบ
มันหลบ มันไม่หลบนะ
ไปถึงบ้านแล้ว